วันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับ วันนี้เป็นหน้าที่ของทาง สมพงษ์อุมวันลุงพร้อมจะหาทางต่อไปหาสมพงษ์กันแล้วกันนะครับ สมพงษ์อุมวันครับ วันนี้ขออนุญาตกินเวลามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ มันมีเรื่องที่เล่าแล้วแม้มันน่าเล่าอ่ะนะฮะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนครคนนครพนมของเรานะครับ อ่าสวัสดี
สวัสดีครับผม
เชิญรายงานครับท่านครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณพระพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับเช้าวันศุกร์ที่สามสิบเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้อากาศเย็นสบายๆนะครับหลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วก็ทำให้อากาศเมืองนครพนมเราสบายๆนะครับขอชื่นชมและขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ช่วยกันในการแก้ไขปัญหานาต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเราไม่ทิ้งกันฟังข่าวลุงพร้อมแล้วก็อดปลื้มใจนะครับตื้นตันใจนะครับที่พี่น้องนครพนมเราไม่ทิ้งกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบเก้ากรกฎาคมถือว่าเป็นวันสำคัญ ของพี่น้องคนไทยโดยเฉพาะในเรื่องของวงการศึกษานะครับก็คือวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนั้นเป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินะครับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับได้มีพระราชดำรัสไว้เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าบอกว่าเราโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาลจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้เพราะนั้นก็ถือเอาวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมของทุกๆปีนะครับเป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินะครับปีนี้ก็อาจจะเงียบเหงาหน่อยเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดเพราะนั้นก็เลยทำให้วันภาษาไทยไม่คึกคักเท่าที่ควรนะครับ วันนี้ศุกร์ที่สามสิบกรกฎาคมนะครับทาง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับโดยท่านอัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็จะมีการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับทาง Zoom Meeting นะครับวันนี้นะครับโดยจะเริ่มประชุมในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตทั่วประเทศก็จะเตรียมพร้อมนะครับที่สำนักงานเขตของตนเองนะครับและในเวลา เก้านาฬิกานะครับท่านอัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะมอบนโยบายและก็บรรยายพิเศษนะครับหลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับก็จะเป็นการบรรยายพิเศษของท่านรอง ผู้อำนวยการรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งสามท่านประกอบด้วยท่านสนิทแย้มเกษรท่านกวินเกียรตินนทละว่าที่ร้อยตรี ธนุวงศ์จินดาท่านรองทั้งสามพร้อมกับท่านผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับท่านดรนิพนธ์ก้องเวหาก็จะ พูดบรรยายในการบริหารจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐานและการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ โควิด สิบเก้า นี้นะครับและก็ในช่วงของ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับก็จะได้พูดถึงมติคณะรัฐมนตรีในโครงการให้การช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในการแพร่ระบาดของโรค โควิด สิบเก้า ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่กำหนดไว้เป็นสามมาตรการนะก็คือมาตรการที่หนึ่งก็คือลดการค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้นะครับและก็มาตรการที่สองก็การช่วยเหลือเมื่อ ขอความร่วมมือให้ในกลุ่มของโรงเรียนเอกชนและก็มาตรการที่สามก็คือเป็นการลดช่องว่างการเรียนรู้และลดผลกระทบด้านการเรียนรู้ที่ขาดหายไปว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับนอกจากมีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผู้อำนวยการสพททั่วประเทศเข้าร่วมประชุมแล้วนะครับก็ยังจะมีผู้บริการกลุ่มทุกกลุ่มเข้าร่วมประชุมนะครับนอกจากนั้นท่านศักดาชัยไพผู้อำนวยการสพมนครพนมนะครับก็ขอเชิญผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านในสังกัดสพมนครพนมนะครับเข้าร่วมรับฟังในการประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับฟังไปพร้อมๆกันนะครับโดยผ่านช่องทางทั้งสามช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่าจะเป็น โอเบก ที วี ก็ขอเชิญผู้บริหารเข้ารับฟังตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนายกของท่านโพวินโพธิสาขาเป็นประธานนะครับบอกว่าขณะนี้ก็ยังเปิดต้อนรับสมาชิกใหม่กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูท่านใดที่ต้องการอยากจะสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็ขอให้ติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายตัวแทนของแต่ละหน่วยนะครับทั้งสิบสองอำเภอนะครับหรือจะติดต่อสหกรณ์โดยตรงก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษานครพนมจำกัดนะครับโดยท่านสิริชัยไตรราชประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ก็บอกว่าทางสหกรณ์จะปิดบัญชีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็จะมีการกำหนดวันประชุมใหญ่สามัญประจำปีในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปิดท้ายรายการไหนก็แล้วกันนะครับทางท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายบอกว่าทางสมาคมพสน นะครับยังเปิดรับสมัครสมาชิกกรณีพิเศษนะครับช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะท่านใดที่มีอายุยังไม่เกินหกสิบปีก็ติดต่อไปได้ที่พสนนครพนมครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับถ้ายังไงยังไง
ครับต้องขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับที่รายงาน ห้า นาทีสำหรับเพื่อนครูวันสุดสุดสัปดาห์ นะครับที่ ส สิบ นะครับกรกฎาคมนะครับวันเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะครับเอาสหกรณ์ออมทรัพย์ครู นะครับลูกหลานที่เป็นคุณครูใหม่ๆนะครับอยากได้เงินไปบริหารจัดการชีวิตนะครับเงินซื้อรถเงินแต่งงานก็ให้สมัครเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับ ได้เลยนะครับที่สหกรณ์เดินเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับบริการ นะครับซึ่งสมาชิกนั้นก็ผู้สมัครจะต้องเป็นข้าราชการสังกัดเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเท่านั้นนะครับเตรียมหลักฐานให้พร้อม นะครับส่วนท่านที่อยากจะเป็นสมาชิกสมทบ นะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะใช่ไหมท่านชูชาตินะครับก็สมาชิกสมทบก็เป็นบุคคลเป็นคู่สมรสเป็นบุตรเป็นบิดามารดา นะครับก็มีค่าธรรมเนียมเข้าหนึ่งร้อยบาทถือหุ้นหุ้นละหนึ่งร้อยบาทโอ้ยนะครับเจริญพรคำจารย์นี่เขาเรียกว่าประคับประคองชีวิตสร้างฐานะครอบครัว นะครับก็สหกรณ์นี่เด้สหกรณ์นี่ละ <laughs> ตั้งแต่เริ่มอะไรครับ ตั้งแต่เริ่มแต่งงานละแต่งงานซื้อรถ ซื้อบ้าน นะครับก็อาศัยสหกรณ์นี้ละ <laughs> อ้าวนะครับก็ช่วงนี้ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบแล้วนะครับเป็นช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับสถานศึกษาเรานี่นิ่งสนิทเลย แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับกิจกรรมในโรงเรียนเนี่ยเราไม่ได้นิ่งแต่ประการใดนะครับเพราะว่าเรามี การเตรียมความพร้อมวางแผนให้ลูกหลานให้ผู้ปกครองนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษากศศ ไม่ว่าจะเป็นเงินอาหารกลางวันไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้ากระเป๋านะครับที่โรงเรียนจัดสรรให้นะครับเอาเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น นะครับก็ท่านผู้ปกครองก็ฟังประกาศนะครับโดยเฉพาะนายอินของเรานะครับนายอินนาโอนาคอพัฒนานี่ก็ เราก็จะมีการแจกเงินอาหารกลางวันเนาะมอบอาหารกลางวันมอบเสื้อผ้ากีฬา มอบกระเป๋านะครับให้แก่นักเรียนในวันจันทร์ส่วนวันอังคารก็จะมอบทุนกศศนะครับเราก็แจ้งไปทางผู้ใหญ่บ้านกำนันเอายังไงท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่จีรศักดิ์ท่านผู้ใหญ่ธีรศักดิ์ท่านผู้ใหญ่วันชัยนะครับประกาศให้ด้วยเด้อนะครับลูกหลานของเรา เอาละครับมาอัปเดตข้อมูลเมื่อคืนนี้ประมาณเท่าไหร่นะประมาณเกือบสามทุ่ม นะครับสรุปเหรียญโอลิมปิกโอ้ยโอลิมปิกเราตอนนี้นี่นะครับแหมแล้วก็มีทั้ง นักกีฬาที่หล่นที่หล่น <laughs> ที่หล่นไปก็คือตกรอบนะครับและก็เข้ารอบเนาะเมื่อวานนี้ก็ลุ้นกับ น้องเมย์น้องเมย์นะฮะน้องเมย์แล้วก็นักมวยหญิงโอ้โหหน้าตาจิ้มลิ้มเลย <laughs> นะครับเข้ารอบไปแล้วนะครับส่วนน้องครีมนะครับก็เอาเอาใหม่ทุกทุกคนทำทำดีที่สุดแล้วนะครับเราให้กำลังใจลูกหลานนะ นะครับใครที่ผ่านพ้นไปก็หาประสบการณ์เอาไว้ ปีต่อๆไปนะครับเพราะว่าหลายท่านนี่อย่างนักมวยนี่เป็นไงนักมวยนี่บางคนนี่ประสบการณ์โอลิมปิกมา สองสาม ครั้ง นะครับกว่าที่จะประสบความสำเร็จนะครับต้องใช้ความ มุมานะพยายาม นะครับเมื่อคืนนี้ดูข่าวช่องเจ็ดประเด็นประเด็นข่าวช่องเจ็ดนะครับดึกๆหน่อยนะครับยี่สิบเก้ากรกฎาคมอันดับหนึ่งตอนนี้นำมาแล้วจีนนะครับประเทศจีนสิบห้าเหรียญทอง อันดับสองประเทศญี่ปุ่นสิบห้าเหรียญทองอันดับสามสหรัฐอเมริกาสิบสี่เหรียญทองอันดับสี่ อาร์ โอ ซี นะครับหรือว่ารัสเซียแปดเหรียญทองไทยของเราก็ตกลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่มีเหรียญเพิ่มเนาะเอาตอนนี้ไทยค่อยขึ้นมา ไทยเราตอนนี้อยู่ที่สามสิบเอ็ดของ กีฬาโอลิมปิกปีนี้นะครับมีหนึ่งเหรียญทองนะครับ นอกจากนั้น นะครับก็มีประเทศ หลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น ออสเตรเลียแปดเหรียญทองสหราชอาณาจักรอังกฤษห้าเหรียญทองเกาหลีใต้สี่เหรียญทองฝรั่งเศสสามเหรียญทองเยอรมันสามเหรียญทองอิตาลีสองเหรียญทองนะครับไทยก็หนึ่งเหรียญทอง อันดับที่สามสิบเอ็ดนะครับอ้าวสู้สู้สู้นักกีฬาไทย นะครับเป็นกำลังใจนะครับเชียร์เนี่ยโอ้ย โอ้ยน้ำมันนี่ทำไมมันขึ้นเอาขึ้นเอา วันก่อนขึ้นไม่กี่วันวันนี้ขึ้นอีกแล้วนะครับขึ้นอีกสี่สิบสตางค์ นะครับไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะครับสี่สิบสตางค์หมดไม่ว่าจะเป็นดีเซลแก๊สโซฮอลนะครับมีเพียง อี แปดห้า นะครับที่ขึ้นยี่สิบสตางค์อืมทำไมไม่เป็นงั้นล่ะ อ้าวไซโยนาระแล้วไซโยนาระแล้วจากผลงานไม่เข้าตาใช่ไหมไม่เข้าตากรรมการ นะครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย นะครับก็ได้แจ้งยุติสัญญาอากิระนิชิโนะนะครับเนื่องจากผลงานทีมชาติไทย นะครับไม่เป็นไปตามเป้านะครับฟุตบอลโลกก็ตกรอบนะครับฟุตบอลโลกคัดเลือกนะครับเอาผลงานก็จะบ่งชี้ใช่ไหมผลงานก็จะเป็นตัวบ่งชี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็อ่ะก็ต้องหาวิธีการใหม่นะท่านนายกสท่านนายกส นายกสมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทย นะครับพูดถึงโควิดแล้วนะครับเรามาดูนะครับในประเทศไทยของเราเมื่อวานนี้โอ้โห นะครับ หมื่นเจ็ดพัน เลยพี่น้องเอ้ย หมื่นเจ็ดพัน นะครับวันที่ยี่สิบเก้านี่ยี่สิบสามนี่ยี่สิบสามกรกฎาคม หมื่นสี่พัน ยี่สิบสี่ หมื่นสี่พัน ยี่สิบห้า หมื่นห้าพัน ยี่สิบหก หมื่นห้าพัน ยี่สิบเจ็ด หมื่นสี่พัน ยี่สิบแปด หมื่นหกพัน แล้วก็เมื่อวานนี้ยี่สิบเก้านะครับ หมื่นเจ็ดพัน นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะดูตอนสายๆสักหน่อยก็คงจะมี นะครับทันข่าว Today ด้านสุขภาพเขาสรุปเป็นกราฟสวยงามมากเลย นะครับซึ่งประเทศไทยก็มีผู้ป่วยสะสมนี่ตอนนี้เนี่ย ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามสิบ ราย นะครับผู้เสียชีวิตสะสม สี่ พันห้าร้อยหกสิบสอง ราย ในระดับโลกนะครับสถานการณ์โควิดทั่วโลกเมื่อวานนี้เวลา สิบนาฬิกานะครับตอนนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้าน นะครับรักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน นะครับเสียชีวิตรวมทั่วโลกตอนนี้ สี่ ล้านคนนะครับสามประเทศที่มีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงสุด นะครับในวันนี้ก็มีสหรัฐอเมริกา แปดหมื่นสี่พัน บราซิลอันดับสอง สี่หมื่นแปดพัน อินโดนีเซีย อันดับสาม สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ นะครับเมื่อเรียงลำดับ สิบ ประเทศแล้วก็อันดับหนึ่งสหรัฐอเมริกา สอง อินเดีย สาม บราซิล สี่ รัสเซีย ห้า ฝรั่งเศส หก สหราชอาณาจักร เจ็ด ตุรกี แปด อาร์เจนตินา เก้า โคลัมเบีย สิบ สเปน นะครับในสถานการณ์ใกล้บ้านเราเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่ธรรมดานะ นะครับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์พม่าเวียดนามนะครับล้วนแต่จะต้องมีการโอ้เขาเรียกว่ามีการบริหารจัดการชีวิตนี่อย่างสุดเหวี่ยงเลยเอายังไงก็แล้วแต่นะครับอาหารไทยๆนะครับยาสมุนไพรไทยๆนะครับกินไว้กินไว้นะครับรับรองว่าโอ้สุดยอดเลย นะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมการรับประทานและซื้ออาหารของประชาชนยุคโควิดนี่นะครับต้องมีพฤติกรรมที่หนึ่งพึ่งพาอาหารราคาถูกมากขึ้นทานข้าวเยอะขึ้นกับข้าวน้อยลง อาศัยข้าวฟรีที่ได้รับแจกหันมาซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซื้อจากออนไลน์มากขึ้นนะครับเพราะว่าถูกล็อกดาวน์ดิสันทำอาหารรับประทานเองนี่ดีที่สุดนะร้อนๆใช่ไหมท่านอาจารย์สมศักดิ์มังคลคีรี <laughs> ทีมงานเราครูต๊อก อาหารสดๆร้อนๆนะครับปัญหาทุพโภชนาการในเด็ก เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแคระแก่นเนี่ยยังมีเนาะ เจ็ดจุดห้า ล้านคนน้ำหนักเกิน สี่จุดเจ็ด ล้านคนน้ำหนักน้อย สิบสามจุดเก้า ล้านคนนะครับอันนี้เป็นภาพ อินโฟกราฟิกสวยๆนะครับมาให้ชม นะครับในสถานการณ์ใน <coughs> อาเซียนของเราก็การระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้านี่หนักเลยนะครับอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนี่ก็ขยายมาตรการล็อกดาวน์ตั้งด่านคุมเข้มอนุญาตเฉพาะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่มีใบอนุญาตเดินทางอินโดนีเซียกลายเป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิดในอาเซียนแห่งและก็แห่งหนึ่งของโลกซึ่งยอดติดเชื้อของอินโดนีเซียตอนนี้เนี่ยสามล้านสองนะครับผู้เสียชีวิต แปดหมื่นหกพัน อ๋อ แปดหมื่นหกพัน นะครับประชาชนที่ฉีดวัคซีนครบโดสนี่ก็มีเพียงสิบแปดล้านคนอันนี้คืออินโดนีเซีย ประเทศเวียดนามนะครับประกาศใช้เคอร์ฟิวนะครับหรือห้ามออกนอกเคหสถานนะครับยามวิกาล สิบแปดนาฬิกาถึง หกนาฬิกาของวันถัดไปแบบไม่มีกำหนดสิ้นสุด นะครับหากฝ่าฝืนนี่ลงโทษรุนแรงถึงขั้นจำคุกเลยนะเวียดนามนี่รัฐบาลล็อกดาวน์นะครับนครโฮจิมินห์ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม รัฐบาลใช้มาตรการจำกัดการเคลื่อนไหวทั่วประเทศสองเดือนแล้วเด้ของ เวียดนามยอดติดเชื้อสะสมนี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับยอดเสียชีวิตห้าร้อยยี่สิบสี่คนประชากรที่ฉีดวัคซีนก็สี่ สี่แสนนะ สี่แสน ถือว่าน้อยมากนะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาทางด้านประเทศมาเลเซีย มาเลเซียนี่เมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมมีผู้ติดเชื้อสะสมทะลุหนึ่งล้านคนแล้วนะครับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตั้งแต่เดือนมกราและก็มีการล็อกดาวน์มาหลายเดือนแต่จำนวนผู้เสียชีวิตติดเชื้อไม่ลดนะครับรัฐบาลก็ประกาศไม่ต่อเวลานะประกาศจะหมดอายุหนึ่งสิงหาก็คงจะมีการติดต่อไปยอดติดเชื้อสะสมหนึ่งล้านคนแล้วนะครับสำหรับมาเลเซียผู้เสียชีวิต แปดพันสี่ร้อย ประชากรที่ฉีดวัคซีนครบนี้ได้แค่ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประเทศไทยของเราก็โอ้โหผู้ติดเชื้อรายวันเกินวันละ หนึ่งหมื่น นะครับมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมแล้วและก็ทำสถิติใหม่ต่อเนื่องนะครับเฉลี่ยเจ็ดวันนี่พบผู้ติดเชื้อรายวัน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก คน นะครับสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเมื่อวานนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วเด้อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับเราก็จะมีการ เขาเรียกว่าล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครปริมณฑลตั้งแต่สิบสองกรกฎาคมก่อนขยายพื้นที่เป็นสิบสามจังหวัดนะครับประกาศเคอร์ฟิว นะครับยอดติดเชื้อสะสมตอนนี้ ห้าแสนสี่หมื่น นะครับผู้เสียชีวิต สี่พันสามร้อย ประชากรได้ฉีดวัคซีนแค่ ห้าจุด ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี้นี่คือสถานการณ์เป็นเฉพาะบางประเทศนะครับอันนี้ ทางผู้สื่อข่าวเขาก็นำมานะครับนำมา ให้ผู้เราได้รับทราบเป็นอินโฟกราฟิกสวยๆเลยนะครับ เอาละครับมา ทันข่าวนะครับทันข่าวเหตุการณ์นะครับทันข่าวเหตุการณ์ ทันข่าว Today ทันเหตุการณ์สหรัฐบริจาคไฟเซอร์นะครับถึงไทยแล้วเมื่อวันนี้วันที่สามสิบกรกฎาคม หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านโดสนะครับ ทางรัฐบาลก็เตรียมการจัดสรรให้แก่ ฉีดสามฉีดเข็มสามให้บุคลากรทางการแพทย์ผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังชาวต่างชาติ ทำการศึกษาวิจัยสำรองตอบโต้การระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ นะอันนี้ก็ต้องจัดสรร นะครับต้องการต้องต้องมีการจัดสรรให้ชัดเจนแต่ก็น่ายินดีเนาะนะครับที่มีหลายประเทศได้บริจาคให้คนไทยเรายื่นมือนะครับยามเราทุกข์ยากไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับบริจาคซิโนแวคนะครับหนึ่งล้านโดส นะครับประเทศญี่ปุ่นหนึ่งล้านโดสนะครับสหรัฐอเมริกาสองล้านห้าแสนโดสนะครับอังกฤษ นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โดสนะครับออสเตรเลีย นะครับบริจาคหนึ่งแสน หนึ่งล้านโดสนะครับพวกชุดเครื่องตรวจพวกหายใจอะไรต่างๆบริจาคนะครับต้องขอบคุณหลายๆนะครับยามยามเขาเรียกว่ายาม ยามทุกข์ยากใช่ไหมยามทุกข์ยากก็มี เพื่อนนะครับมาให้เรานะครับเอาละครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังห้านาทีด้วยดีเสมอมาทั้งทางวิทยุใช่ไหมลุงพร้อมทางวิทยุนะครับทางวิทยุทาง Facebook ทาง ไลน์ นะครับแล้วก็ทาง YouTube ที่เจริญพรคำจานี่จะมีทาง YouTube เราก็ยังมีเพิ่มเติมนะครับข้อมูลข่าวสารหลังจากพูดห้านาทีแล้วก็จะมีข้อข่าวข้อคิดเหตุการณ์บ้านเมืองข่าวทันโลกทันเหตุการณ์ นะตามสไตล์ของเจริญพรคำจารย์ที่เป็นครูสังคมศึกษา นะครับย่อมที่จะต้องเรียนรู้โลกนะครับแล้วก็ข้อคิดจุดประกาย วันนี้อาจารย์เชนอาจารย์เชนจตุพลชมพูนิดนะครับได้ ให้ข้อคิดแรงบันดาลใจบอกว่าบทเรียนที่ผ่านมาควรสอนให้รู้ว่าน่าจะปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไร ทุกคนมีสิทธิ์ร้องไห้ได้แต่ไม่ควรร้องไห้กับเรื่องอะไรเดิมๆไม่ควรจะร้องไห้กับเรื่องเดิมๆเพราะว่าเรื่องเดิมๆแล้วก็เอามาปรับปรุงประสบการณ์ นะครับข้อคิดแล้วก็พัฒนาต่อไป นะครับด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันกุลภานะครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ